สวัสดีเหล่าวัยรุ่นสุดโจกันด้วยนะครับผม วันนี้สปอยหนังโคตรโหมอยู่กับภาพยนตร์หนังฉลามโคตรล้านปีอย่าง The Black Demon อสูรกายมืดที่จะมาขย้ำคนบาปให้รู้แล้วรู้รอดกันไปเลย และในเรื่องราวของ Black Demon ได้เริ่มขึ้นกับตำนาน หนึ่งร้อย ปีของหมู่บ้านนักตกปลาที่อยู่แถบทะเลบาจาประเทศสเปนกล่าวกันว่าที่นี่ได้มีฉลามที่เป็นตำนานถูกสร้างจากเทพให้คอยปกปักรักษาพื้นทะเลแห่งนี้ และมันยังเป็นตัวแทนแห่งความตายที่คนแถบนี้ได้ตั้งชื่อให้กับมันว่า El Demonio The Black Demon ค่ำคืนวันหนึ่งณที่แท่นขุดเจาะน้ำมันกลางทะเล ชายทั้งสองคนกำลังทำเรื่องที่ผิดกฎหมาย อย่างการแอบไปวางระเบิดณที่ใต้ของแท่นขุดเจาะน้ำมัน โดยเขาได้เซตเวลาไว้ สิบหก ชั่วโมงหลังจากนี้ แต่ในขณะนั้นเพื่อนที่อยู่ด้านบนของเขาได้เกิดดูดบุหรี่และโยนก้นของมันลงสู่พื้นน้ำจนทำให้เกิดไฟลุกท่วม สิ่งนี้เองได้นำพาอะไรบางอย่างที่ว่ายวนเวียนอยู่แถวนั้นได้ว่ายพุ่งเข้ามาสวบชายที่วางระเบิดอย่างรวดเร็วจนมันเกิดฟองน้ำขนาดใหญ่ลอยทะพุดขึ้นไปณที่พื้นผิว นั่นเองทำให้ชายคนนี้รู้ตัวว่าเกิดอะไรบางอย่างกับเพื่อนที่อยู่ด้านล่างแต่ทันใดนั้นเรือทั้งลำก็ถูกงาบหายไปในวินาทีเดียว จนเวลาล่วงเลยผ่านมาถึงรุ่งเช้า ครอบครัวของพอได้มาถึงหมู่บ้านแห่งนี้เพราะด้วยงานจากบริษัท Nexon Oil ต้องการให้เขามาตรวจสอบแท่นขุดเจาะน้ำมันที่ตัวของพอนั้นได้รับผิดชอบอยู่ เขาเห็นว่าการดำเนินงานนี้กินเวลาเป็นอาทิตย์จึงได้พาครอบครัวมาเที่ยวด้วย เพราะว่านี่มันก็นานแล้วที่เขาไม่ได้พาครอบครัวออกไปเที่ยวไหน แต่ที่หมู่บ้านช่างแปลกประหลาดจากปีที่แล้วที่เขาเคยมาเพราะที่นี่ดูเงียบเชียบและไร้ผู้คนพลุกพล่านเหมือนกับไม่ใช่สถานที่เดิมที่เขาเคยมาหลายครั้ง จนทั้งเมียและเหล่าลูกๆตั้งแปลกใจว่าคุณพ่อพาพวกเขามาเที่ยวหมู่บ้านร้างหรืออย่างไรพ่อได้เข้าไปสอบถามชายคนหนึ่งถึงสถานที่ที่พวกเขาจะไปพักผ่อนได้ แต่ชายคนนี้กลับตอบไปว่าที่นี่ไม่ใช่สถานที่ท่องเที่ยวที่จะพาครอบครัวมาเที่ยวหรอกนะไอ้หนุ่มพ่อจึงต้องบอกความจริงไป ว่าตัวของเขาเนี่ยทำงานให้กับ Nexon Oil บริษัทที่คอยหางานให้กับพวกคุณที่อาศัยอยู่ที่นี่ยังไงล่ะคำพูดนี้ดูเหมือนจะไม่เข้าหูชายคนนี้ เขาพยายามที่จะเข้าไปหาเรื่องพ่อแต่ว่าคุณภรรเมียเนี่ยที่มีชื่อว่าอิเนสตาได้มาห้ามไว้ซะก่อน โดยการพูดเป็นภาษาสเปน เพราะว่าเธอน่ะเป็นคนบ้านเดียวกันกับเขา หรือว่าคนเชื้อชาติเดียวกัน คือว่าตอนนี้พวกเราอยากจะหาสถานที่ที่สามารถพักผ่อน และให้พวกเด็กๆสามารถสนุกได้ พร้อมกันนั้นเธอยังยื่นเงินให้กับเขาจำนวนหนึ่ง และขอร้องว่าให้ช่วยเหลือด้วยชายคนดังกล่าวเนี่ยก็รับปากนะครับได้พาพวกเขาไปยังร้านอาหารแห่งหนึ่ง ซึ่งที่นี่นะที่หน้าร้านได้มีรูปปั้นกราบไหว้บูชาเทพหรือว่าสิ่งศักดิ์สิทธิ์ของชาวแอซเท็กที่บรรพบุรุษของชาวสเปนในแถบนี้เคารพนับถือชายคนนั้นได้นำเงินทั้งหมดไปถวายให้กับรูปปั้นก่อนที่ลูกชายที่มีชื่อว่าทอมมี่จะแอบไปหยิบมาใส่กระเป๋าไว้เพราะเขาเป็นคนที่สนใจเรื่องราวลึกลับต่างๆทั่วโลกแต่ไอ้หนูเนี่ยไม่ได้หยิบมาเปล่าๆนะครับเขาแลกด้วยขนมสนิเกอร์ไว้ให้เทพกินเป็นการแลกเปลี่ยน อืมคิดแบบเด็กๆมาก จนพวกเขาได้รับการดูแลอย่างดี จากร้านอาหารแถวนั้นทั้งลูกสาวคนพี่อย่างอันเดก็บ่นว่าเหนียวตัวอยากอาบน้ำแต่พ่ออยากจะให้ครอบครัวอยู่ในโรงแรมที่ดีกว่า ในขณะที่กำลังหารือกับคุณเมียอยู่นั่นเองพ่อก็ได้รับโทรศัพท์จากบริษัท Nexon Oil ว่าให้เขาเนี่ยรีบไปที่แท่นขุดเจาะน้ำมันได้แล้วเพราะตอนนี้มีงานเร่งด่วนให้เขารีบไปตรวจสอบ แต่พ่อก็อดเป็นห่วงเมียและครอบครัวไม่ได้ เขาจึงใช้เงินฝากให้ผู้ดูแลร้าน ดูแลครอบครัวผมให้ดีและไปตกลงกับอินโดนีเซียว่าผมมีงานด่วนเข้ามา คุณอยู่ที่นี่และหาโรงแรมแบบห้าดาวให้พวกเรา พอผมกลับมาในตอนเย็นเราจะได้ไปพักกัน อินเนซาก็ตกลง และทันใดนั้นพอก็จากไป หานายท่าเรือที่อยู่ไม่ไกลและเขาก็สอบถามถึงคนขับเรือที่มีชื่อว่าชอโกเพราะว่านายคนนี้คือคนขับเรือที่เคยพาเขาไปยังแท่นขุดเจาะเมื่อปีก่อนทั้งสองคนได้พบหน้ากันอีกครั้งด้วยความสนิทสนมพอจึงเริ่มยิงคำถามให้กับชอโก้ว่าทำไมคนแถวนี้ถึงหายไปกันหมดเมื่อก่อนมันดูคึกคักแต่ดูตอนนี้สิที่นี่มันเหมือนกับเมืองร้างชายที่ชื่อว่าช็อกโกก็อ้ำอึ้งอยู่พักหนึ่งนะครับก่อนจะตอบว่าไม่มีใครไปทำประมงและหาปลาแล้วเพราะที่นี่มีปีศาจคอยวนเวียนออกหากินในเวลากลางคืนอย่างเอลดิโอมันเต้พอเลยถามว่านายหมายถึงเอลดิมอนโยใช่ไหม The Black Demon ช็อกโก้ก็ยิ้มแบบฝืดๆนะครับแต่พอก็ไม่อยากจะขัดความเชื่อเขามองเพียงแค่ว่านี่เป็นเรื่องไร้สาระมากๆและเรื่องยิ่งแล้วไปกันใหญ่เมื่อช็อกโก้ดันไปเปลี่ยนเรือกลางคันเพียงเพราะเขามีลางสังหรณ์ว่าจะเกิดเรื่องไม่ดีขึ้นช็อกโก้เลือกที่จะเก็บเงินครึ่งหนึ่งและมอบเรืออีกลำให้กับพอได้ต่อเรือไปแทนสร้างความแปลกใจให้กับพอเป็นอย่างมากนี่ขนาดที่เขาเสนอว่าจะให้เงินเพิ่มอีกเท่าตัวช็อกโก้ก็ไม่ได้สนใจแถมยังยืนยันคำเดิมว่าเขาจะไม่ไปไกลกว่านี้แล้วไม่มีทางเลือกพอจะต้องขับเรือไปยังแท่นขุดเจาะด้วยตัวเองจนไม่นานเขาก็เข้าใกล้เขตแท่นขุดแต่ว่าที่นี่มันเละตุ้มเป๊ะเป็นอย่างมากมันมีน้ำมันรั่วซึมอยู่บนผิวน้ำมากมายแถมซากหน้ากากของนักประดาน้ำที่ดูเหมือนจะถูกอะไรทำร้ายอีกด้วยเขาแปลกใจในขณะที่เอาเรือเทียบท่าก็ไม่เห็นว่าจะมีคนงานไหนมาต้อนรับเขาเหมือนอย่างเช่นเคยพอจึงตัดสินใจเดินเข้าไปสำรวจภายในแท่นขุดเจาะพร้อมกับตะโกนถามโฟร์แมนที่มีชื่อว่าเปเป้แต่ที่นี่กลับมีแต่ความเงียบงันแต่แล้วหมาน้อยตัวหนึ่งได้เห่าเขาฮ้องฮ้องพร้อมกับชายประหลาดที่ถือมีดพร้าง้างจะฟันเขาอยู่ลำบล่อพอพยายามอธิบายว่าเขามาที่นี่ในฐานะของหัวหน้างานที่ถูกส่งมาตรวจสอบก็จะถามหาโฟร์แมนที่มีชื่อว่าเปเป้แต่แล้วชายคนหนึ่งก็โผล่ออกมาและกล่าวว่าไม่คิดว่าจะเจอคนของบริษัทเน็กซันออยล์จนป่านนี้แล้วคุณมาทำอะไรพอจึงเริ่มอธิบายทุกอย่างให้กับพวกเขาฟังว่าตัวของเขานั้นเป็น inspector engineer ตรวจสอบระบบทุกอย่างของที่นี่แต่เวลานั้นพวกเขาก็ได้ยินเรืออีกลำหนึ่งกำลังขับใกล้เข้ามาเมื่อทุกคนออกไปดูก็ต้องตกใจเมื่อพบว่าเรือลำนั้นเนี่ยได้พาอินเนสตาและเหล่าลูกๆของพ่อมาด้วยเขาแปลกใจมากที่ทุกคนมาที่นี่ได้ยังไงโดยไม่รู้ว่าก่อนหน้านี้ครอบครัวของเขาได้ถูกกลุ่มชายฉกรรจ์เข้ามาลวนลามลูกสาวจึงทำให้เอนิซาต้องใช้ขวดเหล้าฟาดกระบาลมันจนหัวแตกเธอไม่รอช้ารีบพาพวกลูกๆหนีการตามล่าของพวกมันด้วยการว่าจ้างชาวประมงคนหนึ่งให้มาส่งณที่แท่นขุดเจาะนั่นเองแต่ดูเหมือนว่าชายทั้งสองคนที่อยู่กับพอจะมีอาการตื่นตระหนกเป็นอย่างมากเพราะว่าพวกเขาได้สังเกตเห็นอะไรบางอย่างที่อยู่ใต้ทะเลโดยในตอนนั้นทอมมี่เขาก็เห็นด้วยเช่นกันเพราะข้างล่างเนี่ยได้มีอะไรสักอย่างที่ดำทะมึนแหวกว่ายอยู่ใกล้เรือของพวกเขาชายทั้งสองคนที่อยู่กับพอได้ใช้เหล็กมาฟาดไปยังที่ต่างๆจนเกิดเสียงสะท้อนจนมันเกิดมวลน้ำมหาศาลมาดูดเรือของพอจมลงไปใต้ทะเลและเมื่อยิ่งเรือของชาวประมงมาส่งครอบครัวของพอขึ้นแท่นขุดเจาะได้แล้วเขาก็รีบเผ่นออกจากที่นี่ในทันทีโดยในระหว่างที่กำลังออกเรือนั้นเนี่ยอาเดลูกสาวที่ใช้มือจับขอบเรืออยู่ก็เผลอพลัดตกเรือลงไปอยู่ใต้น้ำที่นี่เธอต้องตกใจมากเพราะสิ่งที่เธอเห็นอยู่ด้านล่างคือซากศพจำนวนมหาศาลเมื่อขึ้นมาได้อาเดก็พูดถึงความสยดสยองที่อยู่ข้างล่างนั่นเธอพยายามบอกกับทุกคนว่ามีชิ้นส่วนของมนุษย์ลอยเคว้งคว้างอยู่เต็มไปหมดแต่คุณพ่อก็กล่าวว่าลูกเนี่ยคงจะตกใจไปมากไปเองรีบไปล้างน้ำมันออกจากตัวก่อนดีกว่าทันใดนั้นพอจึงรีบไปถามชายอีกคนว่าตกลงแล้วที่นี่มันเกิดบ้าอะไรขึ้นกันแน่ชายคนนี้ไม่ได้ตอบกลับเลยครับเอาแต่ยื่นกล้องส่องทางไกลให้อินเนซาได้หยิบมาส่องไปที่ชาวประมงที่กำลังขับเรือกลับอย่างเร็วจีแทบไม่อยากเชื่อสายตา เพราะสิ่งที่เธอและพอเห็นคือฉลามขนาดยักษ์พุ่งมางาบเรือจนพังพินาศหายไปทั้งลำสร้างความตกตะลึงให้กับทั้งสองคนเป็นอย่างมากเป็นปีศาจอะไรเนี่ยชายคนนั้นได้ตอบกลับมาว่ามันคืออสูรดำ The Black Demon หลังจากเหตุการณ์สุดช็อกนี้ทุกคนก็มาสงบสติอารมณ์มาที่ห้องพักด้านในในขณะที่พอลได้ไปพูดคุยกับคนงานที่ดูแลที่นี่อยู่ก็รู้ว่าเปเป้ได้ตายไปแล้วจากเจ้าปีศาจตัวนั้นและชายคนนี้ก็แนะนำตัวเองว่าเขาชื่อชาโตเขาทำงานอยู่ที่แท่นขุดเจาะแห่งนี้กับจูเนียร์ที่คุณเห็นด้านบนพอพยายามถามหาคนอื่นๆแต่ชาโต้ก็บอกว่าคุณไม่รู้เหรอว่าพวกเขาหายไปไหนฝีมือเจ้านั่นไงล่ะตอนนี้เหลือพวกเราแค่สองคนที่ติดแงกอยู่ที่นี่แต่พอก็ถามหาถึงโทรศัพท์ดาวเทียมเขาก็ตอบกลับมาเพียงว่ามันจมหายไปกับหนึ่งในคนงานที่นี่แล้วแถมอิเนซ่าที่ใช้โทรศัพท์ไม่ได้ก็ไม่สามารถที่จะติดต่อขอความช่วยเหลือจากใครได้เลยและที่แย่ไปกว่านั้นก็ดูจะเหมือนว่าเจ้าอสูรยักษ์ที่อยู่ข้างล่างมันพยายามที่จะทำลายแท่นขุดเจาะนี้ด้วยการพุ่งกระแทกอย่างแรงจนทำให้ที่นี่เนี่ยอาจจะรับน้ำหนักและอยู่ได้ไม่นานพอที่เป็นวิศวกร engineer ได้ไปเช็ค blueprint ของที่นี่ก็จะพบความจริงว่ามีทางเดียวที่เราจะออกจากนี่ได้นั่นก็คือการซ่อมแผงวงจรที่อยู่ข้างล่างมันจะทำให้เราสามารถขอความช่วยเหลือไปยังภายนอกได้แต่ว่าจะลงไปข้างล่างยังไงสองคนงานได้ถามกับพอซึ่งเขาเนี่ยมีอุปกรณ์ที่เรียกว่า drive belt ที่มันสามารถพาเราไปส่งข้างล่างได้อย่างปลอดภัยในขณะที่กำลังเตรียมตัวทุกคนก็หารือกันว่าไอ้เจ้าปีศาจที่เป็นฉลามยักษ์ข้างล่างเนี่ยมันคือตัวอะไรกันแน่เด็กน้อยทอมมี่บอกว่ามันคือเมกาโลดอนที่สูญพันธุ์ไปแล้วแต่ชาโต้ก็บอกว่ามันคือเมกาโลดอนคืนชีพที่เทพแอซเท็กนามว่าทาล็อกนั้นปลุกชีพขึ้นมาเพื่อลงโทษมนุษย์ที่ทำลายธรรมชาติจนทำให้พวกเด็กๆเนี่ยพากันกลัวและเชื่อเรื่องราวเหล่านี้โดยความโมโหพอจึงไปตวาดใส่พวกเขาว่าเอาความคิดบ้าๆมายัดใส่ลูกชายและลูกสาวมีแต่คนไม่ได้รับการศึกษาเท่านั้นแหละที่จะเชื่อเรื่องพวกนี้จึงทำให้พวกเขาเกิดจะมีเรื่องกันแต่ทันใดนั้นแท่นขุดเจาะก็เริ่มเอียงจากการถูกชนอีกครั้งหนึ่งเลยทำให้พวกเขาได้สติกันขึ้นมาว่าจะต้องรีบจัดการเรื่องนี้ก่อนที่ทุกอย่างจะพังคืนลงไปพ่อได้ไปเตรียมเครื่องไดเบลในขณะที่ชาโต้กับจูเนียร์ได้ใส่สูทประดาน้ำเรียบร้อยพร้อมจะลงไปปฏิบัติการข้างล่างก่อนที่ระบบทุกอย่างจะพร้อมใช้งานชาโต้กับจูเนียร์ก็ตรงเข้าไปจัดการซ่อมแซมท่อสายไฟสื่อสารที่อยู่ด้านล่างส่วนพ่อคอยดูมอนิเตอร์เพื่อตรวจสอบความเรียบร้อยทุกอย่างเมื่อเสร็จสิ้นภารกิจจูเนียร์ได้รีบว่ายไปยังเครื่อง drive belt ก่อนส่วนชาโต้ได้เห็นแสงกระพริบอะไรสักอย่างที่แท่นขุดเจาะน้ำมันเขาจึงว่ายเข้าไปดูก็พบว่ามันคือทุ่นระเบิดที่กำลังนับถอยหลังพร้อมจะจุดระเบิดในอีกสองชั่วโมงครึ่งนั่นทำให้พอและชาโต้ช็อกเป็นอย่างมากแต่สิ่งที่น่ากลัวเนี่ยมันกำลังมาร่างของฉลามยักษ์เมกาโลดอนได้ว่ายผ่านตัวของชาโต้และพุ่งไปงับเอาไดเบลและใช้แรงอันมหาศาลของมันกระชากลงไปใต้ทะเลโดยที่จูเนียร์ไม่สามารถทำอะไรได้เลยชาโต้ได้อาศัยจังหวะที่เจ้าฉลามมันกำลังยุ่งว่ายหนีขึ้นไปได้สำเร็จแต่ทุกคนก็ต้องช็อกเมื่อร่างของจูเนียร์ได้ลอยขึ้นมาเกยตื้นเหลือเพียงครึ่งตัวสิ่งนี้เนี่ยได้สร้างความกดดันให้กับพ่อเป็นอย่างมากเพราะว่าเขาเป็นห่วงครอบครัวที่ติดอยู่ที่นี่ด้วยความเครียดเลยไประเบิดกับคุณเมียโดยการตะคอกด่าเธอว่าเธอไม่น่าพาลูกๆมาที่นี่เลยเธอจะทำให้พวกเขาตายแต่อิเนซ่าเนี่ยก็กล่าวต่อว่าเขากลับไปว่าคุณก็จะไปรู้อะไรที่พวกเรามาที่นี่เพราะถูกคุกคามจากพวกนักเลงนะลูกถูกลวนลามคุณรู้ไหมก็เลยทำให้พอเนี่ยใจเย็นลงแต่ในหัวของเขาก็เอาแต่คิดว่า จะช่วยเหลือลูกๆและครอบครัวเขายังไงดี พอได้ไปปรึกษากับชาโต้เพื่อหาทางออกจากที่นี่ แต่ชาโต้เนี่ยก็บอกให้พอยอมรับความจริงและก็ทำใจซะ ไม่มีใครออกจากที่นี่ได้หรอกจนทำให้พวกเขาเนี่ยเกิดมีปากมีเสียงกัน โดยเฉพาะเมื่อพอเห็นภาพลวงตาที่เกิดจากความเครียดเป็นระยะ ก็ยิ่งเป็นการตอกย้ำว่า ตอนนี้เขาคงจะถูกคำสาปของเทพทาหลอกเข้าให้ซะแล้ว แต่พอที่ไม่เชื่อเรื่องพวกนี้ก็ไปต่อว่าชาโต้แทนนายไม่ได้ช่วยอะไรแล้ว ยังจะทำให้เรื่องมันแย่อีกจนทำให้ทั้งสองคนเนี่ยเกิดการทะเลาะและลงไม้ลงมือกันขึ้น พอถูกต่อยหน้าจนเลือดกบปากเลยน้อยใจฮะเลยรีบวิ่งเข้าไปยังห้องเครื่องและกล่าวว่าถ้าไม่มีใครทำอะไรได้งั้นกูจะทำเองชาโต้จึงรีบตามไปง้อและอิเนซ่าก็รีบเข้าไปกล่อมเขาว่าทุกคนจะช่วยเหลือกันโดยการหาอะไรก็ได้ที่จะช่วยให้พวกเราออกจากที่นี่ในตอนนั้นเองนะครับพวกเด็กๆก็ไปเจอเขากับเรือเป่าลมฉุกเฉินที่ดูผุพังไปหมดแล้วพวกเขาจึงคิดจะซ่อมมันด้วยความรู้ที่ได้จากชั้นเรียนวิทยาศาสตร์ส่วนอิเนซ่าได้ไปเจอเอกสารที่เซ็นรับรองของพอซึ่งมันเต็มไปด้วยข้อความที่ระบุว่าสถานีขุดเจาะแห่งนี้ไม่สามารถที่จะทำงานต่อได้หลายฉบับมันเริ่มทรุดโทรมไปปีต่อปีแต่ในเอกสารก็ยังมีการเซ็นรับรองว่าแท่นขุดเจาะใช้งานได้ดีไร้ปัญหาลงชื่อพอสามีของเธอนั่นเองโดยในขณะนั้นเจ้าเด็กน้อยทอมมี่ได้ไปใช้เรือสลักและเทพองค์ต่างๆของเอสเท็กขึ้นเรือไปพร้อมกับกล่าวขออภัยที่เคยล่วงเกินท่านไว้อยากจะขอพรให้พวกเราจงรอดชีวิตออกจากที่นี่ด้วยเถิดแต่พอเด็กน้อยพูดจบเลยครับไอ้เจ้าฉลามเมกาโลดอนมันก็ตอบรับคำขอโดยการกระแทกแท่นขุดเจาะด้านล่างเลยทำให้ทอมมี่ร่วงต่อมลงไปในทะเลที่เต็มไปด้วยน้ำมันเสียงร้องขอความช่วยเหลือของเขาดังไปถึงหูคุณแม่เอเนซ่ารีบกระโดดน้ำเพื่อช่วยเหลือลูกชายจนหวิดเกือบจะเป็นอาหารเจ้าเมกาโลดอนและในขณะที่กำลังดูลูกอยู่พอก็ได้เข้าไปให้กำลังใจแต่เอเนซ่าได้ถามความจริงกับเขานั่นก็คือการเซ็นรับรองแท่นขุดเจาะที่นี่ว่ายังใช้งานได้ทำไมคุณถึงทำแบบนั้นพอพอรู้ว่าเมียรู้ความจริงเขาก็ไม่ปฏิเสธนะครับเขาบอกเพียงว่าที่ทำไปทั้งหมดเนี่ยก็เพราะเอเนเซียและลูกที่กำลังตั้งท้องแต่ว่าเธอก็ไม่เชื่อเธอบอกว่าเขาเป็นคนเห็นแก่ตัวคุณทำแบบนี้ก็เพราะอยากเลื่อนขั้นต่างหากคุณรู้ไหมที่คุณเซ็นลงไปทำให้คนตายไปกี่คนแล้วมันมีคนตายเพราะการกระทำของคุณนะพอก็เลยทำให้พอเนี่ยไม่สามารถที่ไปสู้หน้าสู้ตาลูกชายและลูกสาวได้เขาไปบ่นเรื่องนี้ให้กับชาโต้ฟังว่าเรื่องราวทั้งหมดมันเริ่มเกิดขึ้นจากการที่เขาเป็นพนักงานแผนกช่างธรรมดาแต่ว่าได้รับข้อเสนอให้ขึ้นมาประจำตำแหน่ง Inspector Engineer เพื่อตรวจสอบความเรียบร้อยของแท่นขุดเจาะโดยมีเงื่อนไขว่าเขาจะต้องทำตามทุกอย่างที่บริษัท Nexon Oil ให้ทำและด้วยความอยากก้าวหน้าในหน้าที่การงานพอรับปากก่อนจะได้งานแรกให้มาที่นี่เขาก็ทำตามหน้าที่ตามปกติแต่เมื่อส่งรายงานว่ามีการชำรุดหลายแห่งเอกสารของเขาก็ถูกปัดตกและแย้งว่าให้เขียนใหม่ว่าแท่นขุดเจาะน้ำมันแห่งนี้ยังคงใช้งานได้ตามปกติทีแรกพอก็งงๆว่ามันเกิดอะไรขึ้นก็เห็นเห็นกันอยู่ว่าที่เนี่ยมันชำรุดและใกล้พังเขาพยายามที่จะบอกความจริงแต่ว่าทางบริษัท Nexon Oil ได้ขู่ว่าถ้าไม่ทำตามพวกเขาจะหาคนใหม่มาแทนพอจึงไม่มีทางเลือกเพราะตอนนั้นอินเนซาก็ใกล้จะคลอดลูกแล้วเขาจำเป็นต้องมีเงินก้อนพอจึงเซ็นรับรองและเขาก็ทำแบบนี้ไปปีต่อปีจนมาถึงคราวนี้เขาไม่คิดว่าไอ้พวกบริษัทเฮงซวยคิดจะฆ่าปิดปากเขา โดยการวางระเบิดให้ตายไปพร้อมกับที่นี่เป็นการปิดปากไปด้วยชาโต้ได้ยินอย่างนั้นก็หัวเราะเลยนะครับนี่แหละเขาถึงบอกว่าพวกบริษัทไม่ได้มองเราเป็นมนุษย์พวกมันเห็นพวกเราเป็นเพียงแค่ของใช้เราทิ้งเท่านั้นเมื่อไร้ประโยชน์ก็คิดกำจัดทันทีและพอก็เริ่มคิดได้เขาฝากฝังครอบครัวกับชาโต้และกล่าวว่าฉันจะต้องจัดการเรื่องนี้ฉันจะต้องรับผิดชอบมันพร้อมๆกับบอกแผนที่เขาคิดได้ไปว่าเขาจะฆ่าไอ้ฉลามบ้าพร้อมกับทำลายที่นี่ไปด้วยในขณะนั้นนายจะต้องดูแลครอบครัวฉันให้ปลอดภัยเข้าใจไหมชาโต้มันจะต้องได้ผลฉันจะเป็นคนจบมันเองชาโต้ได้ยินอย่างนั้นก็รับปากนะครับเพราะตัวของเขาเองเนี่ยก็ไม่กล้าที่จะลงไปข้างล่างแล้วต่างกับพอลที่ต้องปกป้องครอบครัวเขาได้ไปเตรียมการทุกอย่างจนเพียบพร้อมก่อนจะไปบอกกับเมียว่าผมจะลงไปข้างล่างและระเบิดไอ้ฉลามนั่นและเรากับลูกๆก็จะได้ออกจากที่นี่กันอินเดซ่าเขาถามว่าคุณจะฆ่ามันยังไงพอลจึงบอกว่าทางบริษัทต้องการที่จะฆ่าเขาโดยระเบิดทุ่นที่อยู่ข้างล่างแต่ถ้าเขาใช้มันจัดการฉลามและรีบหนีเข้าไปในไดเบลผมก็รอดมาได้เขาเนี่ยจะทำเรื่องนี้ให้มันถูกต้องก็ทำให้เอเนซ่าเนี่ยเชื่อครับพอได้หันไปยิ้มให้กับลูกๆพร้อมกับดำดิ่งลงไปใต้ทะเลในทันทีในขณะที่ชาโต้ก็รีบพาครอบครัวของพ่อหนีไปขึ้นเรือยางที่พวกเขาได้ซ่อมไว้ส่วนพอที่ได้ไปปลดระเบิดและมาแบกไว้กับตัวเองก็รีบว่ายไปอีกเสาหนึ่งซึ่งเป็นแท่นปล่อยความดันเข้าไปจัดการเปิดมันจนเป็นรูโหว่เพื่อต้องการทำลายแท่นขุดเจาะนี้ให้เป็นซากในขณะนั้นเจ้าเมกาโลดอนก็ว่ายอยู่รอบๆตัวเขามันเป็นไปไม่ได้ที่เขาจะรอดชีวิตไปจากที่นี่สุดท้ายพอใช้วิทยุไปสั่งเสียกับเอนิซ่าและลูกๆว่าเขาคงจะกลับไปไม่ได้แล้วล่ะผมฝากให้คุณดูแลลูกๆด้วยส่วนชาโต้เอกสารทุกอย่างที่จะเอาผิดเน็กซอนออยได้อยู่บนเรือนั้นแล้วฉันเตรียมทุกอย่างไว้ให้อย่าลืมนายไปจัดการด้วยนะส่วนลูกๆทั้งสองคนก็ขอให้เป็นคนดีของแม่พ่อจะคิดถึงลูกตลอดไปพอพูดจบเลยครับพอก็ปล่อยตัวเองให้ไอ้เจ้าฉลามเมกาโลดอนที่กำลังพุ่งมางาบเขาจากใต้ผืนน้ำทันใดนั้นเขาก็ปลดระเบิดจนแรงระเบิดเนี่ยสังหารไอ้เจ้าเมกาโลดอนจนแหลกกระจุยส่วนแท่นขุดเจาะก็พังทลายลงไม่เหลืออะไรทิ้งไว้อีกแล้วบางทีสิ่งที่เป็นปีศาจอาจจะไม่ใช่เมกาโลดอนที่ถูกมองว่าชั่วร้ายแต่แท้จริงแล้วมันคือแท่นขุดเจาะน้ำมันที่กำลังทำลายระบบนิเวศของที่นี่อยู่ต่างหากและนี่คือเรื่องราวทั้งหมดของ The Black Demon อสูรกายมืดก็ได้จบไว้เพียงเท่านี้ใครคิดเห็นกันยังไงกับภาพยนตร์อย่าลืมพูดคุยกันที่ด้านล่างนะครับส่วนผมก็ต้องขออภัยสำหรับใครที่อยากจะฟังเรื่องราวเก่าๆเพราะเท่าที่ผมดูมาการจะสปอยหนังเรื่องนี้ให้มันเก่าๆเนี่ยผมว่ามันดูไม่ค่อยเหมาะเท่าไหร่แต่ไม่ต้องกลัวฮะเรื่องหน้าเนี่ยรับรองว่าฟืดฟืดแน่นอนก่อนจากกันไปอย่าลืมนะครับฝากไลค์เป็นกำลังใจให้ผมด้วยแล้วเจอกันในสปอยเรื่องหน้านะรับรองว่า